ทุกคนครับเวลาที่เราเห็นศิลปินนะครับหลายๆคนเนี่ยนำบทเพลงอื่นๆมา cover จะมา cover แบบขำๆหรือว่าจะเอามา remaster ใหม่เลยนะครับทำใหม่ บางคนก็จะมีการเปลี่ยนนะครับสไตล์หมายถึงว่าสไตล์ดนตรีหรือแม้กระทั่งสไตล์การร้องหรือเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนคอร์ดกันไปเลย แต่นะครับบางคนก็เคารพต้นฉบับเดิม ถามว่าการทำสองอย่างเนี้ยอันไหนถูกอันไหนผิด ผมเคยเห็นนะครับจะมีบางคอมเมนต์ในเมื่อก่อนผมจำไม่ได้นานแล้วในเพจเนี่ยที่บอกว่าการที่เอาเพลงอื่นๆมาแล้วทีนี้ไม่ไม่เล่นเหมือนคนอื่นเขาเหมือนต้นฉบับอ่ะ เป็นการไม่เคารพต้นฉบับไม่เคารพศิลปินผู้ที่สร้างสรรค์บทเพลงนั้นอย่างรุนแรงอะไรมันมันไปดราม่าไปนู่นเนี่ย ส่วนตัวผมเลยมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันตลกดีนะ อันนี้ส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆจะไม่เห็นด้วยก็ไม่ว่ากัน อ่ะอย่างสมมติว่าผมยกตัวอย่างเป็นเพลงอะไรดีล่ะ เอ่อสมมติ เอาเป็นเพลงที่มันอาจจะเสียงสูงไป เพลงมินตยาของคาราบาวอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าผมจะมาทำใหม่เนี่ยผมคงไม่เอาเวอร์ชั่นของนายแอดแน่ๆละ เวอร์ชันของนายแอดก็คือเป็น B minor key B minor นะหรือว่า key D อ่ะ เสียงสูงมาก ยามสบตาเมื่อยนดวงพัก สุดจะหักห้ามใจให้ลบเลือนหรือเทวาส่งมาปลอบเปลื้อง มีชัยชนะเหนืออังวาบุรีผมว่าผมไม่ไหวกับเสียงผมไง ดังนั้นผมก็ต้องมาหาว่า มินตยาเวอร์ชั่นของผมถ้าผมจะทำใหม่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ B ไม่น่าจะเป็นไรนะ อ่ะลองขยับขึ้นไปจาก B minor เอาให้มัน อ่าเสียงต่ำลงสักสอง สองคีย์เป็น A minor ดูดิ เป็นสตรีที่งามพร้อมสับ เป็นต้นตำรับผิวพม่าตาแขก พอได้ ทีนี้ผมก็จะมาไล่เรียงว่าถ้าท่อนแยกต่อไปในเสียงมันจะถึงหรือเปล่า คือขุมพลัง เสน่หา พอเจ้าพระยา ยังแอบหวั่นไหว อันชายกับหญิงก็เหมือนฟืนกับไฟ ผมรู้สึกว่ามันมีคำนี้ประโยคนี้อาจจะรู้สึกทำไมมันสูงจังเลยวะเนี่ย หญิง เห็นไหมเสียงก็จะเริ่มหลงไป ผมก็เลยคิดว่าอืมหรือว่าเราจะต้องเอาต่ำกว่านี้ล่ะ ถ้า A minor ยังไม่ผ่านแสดงว่าเป็น G minor แต่ผมอาจจะเอาคาโป้มามามาคาดไว้แล้วก็เล่นฟอร์มฟอร์ม C นั่นแหละ แต่แต่ถ้าตอนนี้ผมไม่มีคาโป้ไงถ้าเป็นเป็น G minor ลองดูดิ ยำสบตาเมื่อยนดวงพักอันนี้ร้องสบายเลย คุ้มพลัง เสน่หาพระเจ้าพระยายังแอบหวั่นไหว อันชายกับหญิงก็เหมือนฟืนกับไฟ ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะเอาคีย์นี้น่าจะเหมาะกว่าซึ่งถามว่า ต่อให้ไม่ต่อให้เป็นศิลปินมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขาก็จะใช้หลักการใช้วิธีคิดอย่างนี้เหมือนกันเพราะมันไม่ใช่ว่าศิลปินทุกคนเสียงจะต้องสูงเหมือนกันหมดนะฮะ บางคนก็เสียงมาในโทนทุ้มโทนต่ำโทนนุ่มบางคนโทนแหลมบางคนบีดสูงได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้นั่นมันก็หมายความว่าอ้าวมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่นเพลงนั้นเลยสิ ใช่ไหมฮะ เรารักเราชอบการที่จะมา cover เนี่ยต่อให้เป็นมือสมัครเล่นอย่างพวกเรากับศิลปินจริงเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป ถ้าศิลปินก็โอเครักเพลงนั้นอยากจะเล่นเพลงนั้นแต่อาจจะมีเหตุผลเพิ่มมาว่าเรื่องของ ธุรกิจเรื่องของอะไรก็อาจจะเสริมเข้ามาแต่มันก็ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะมันก็ต้อง เลือกเพลงที่ชอบจริงๆมาแล้วก็ สามารถทำดนตรีทำอะไรใหม่ได้ ผมเนี่ยมองในแง่ของ คนที่ฝึกหัดเล่นกีตาร์อย่างพวกเราเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะครับกับการที่เอาเพลง ที่เราชอบมาเนี่ย แล้วเอามาทำเป็นสไตล์ใหม่ มันไม่ได้ว่าเป็นการไม่เคารพต้นฉบับเหมือนกับที่บางคอมเมนต์เข้าใจไปในในเมื่อก่อนที่เท่าที่ผมแอบเห็นมาในเพจของผมนะ อันนั้นก็คือผมก็ไม่ได้ว่าโต้เถียงอะไรมากมายนะหรอกแต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นเหตุผลที่มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ที่มาบอกว่า เวลาจะ cover เพลงเนี่ย ไม่เอาคีย์เดียวกับต้นฉบับนั่นก็คือเป็นการดูถูกต้นฉบับไม่เคารพต้นฉบับเนี่ยมีคนคิดอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> ผมก็ยังยังยังนึกขำในในในความคิดเห็นแนวแนวนั้น ผมมองว่ามันมันมันทำให้เราเนี่ยรู้เสียงของตัวเอง ว่าเราเหมาะอะไร อย่างเสียงผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เสียงสูงมากเนี่ยผมก็คงจะไม่ไปแหกปากตามพี่โป่งหินเหล็กไฟไม่ไหวหรอกไปแหกปากตามพี่โตไปแหกปากตามพี่เป้ไฮร็อกไม่ไหวแต่ก็หลายเพลงของศิลปินที่ผมยกตัวอย่างมานี่มีหลายเพลงที่ผมชอบ แต่ผมก็เอามาเล่นใหม่หมดเลยโดยที่เอาคอร์ดที่ผมเอื้อมถึงในเสียงนะ และอีกอย่างหนึ่งเราเล่นกับกีตาร์โปร่งอย่างเงี้ยมัน มันก็ต้องทำอะไรก็ได้ที่จะให้มัน soft ลง นะครับแต่เพลงต้นฉบับที่เราชอบเนี่ยเขาไม่ได้มาในเวอร์ชันกีตาร์โปร่งเข้ามาในในเวอร์ชันแบบร็อกจ๋าเลยแบบเครื่องดนตรีแบบ full band เต็มวงเลยอย่างเงี้ยแต่เรามันอย่างเงี้ยเราจะมาดีดสไตล์ใส่เกาสาย fingerstyle อย่างเงี้ยบางทีมันก็จำเป็นต้องเปลี่ยน ไม่ใช่เหตุผลเพราะว่าร้องไม่ถึงอย่างเดียวหรอกนะฮะมันมีอะไรที่มันกว้างกว่านั้นอยู่ที่ ทำไมจะต้องเอาคอร์ดที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทำไมจะต้องคีย์เปลี่ยนเนี่ย ไม่สาเหตุไม่ได้ไม่ไม่ได้มาจากเรื่องของร้องร้องไม่ถึงอย่างเดียว เรื่องของการต้องการจะศึกษาลายกีตาร์ว่า เราจะใส่กีตาร์โปร่งอย่างเดียวเนี่ยให้มันออกมา ยังไงว่าเพลงเนี้ยทั้งที่เขาเป็นร็อกจ๋ามาเลยอย่างเงี้ยก็ได้ความรู้ไปอีก ได้คิดค้นลายกีตาร์ใหม่ได้เปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนคีย์ได้ใส่ลูกเล่นอะไรใหม่เข้าไปเห็นไหมมีแต่ได้นะทุกคน อ่ะผมก็เอาเพลงของพี่โป่งมาเล่นบางเพลงอย่างเช่นเพลงยอมผมก็จะเอามาใส่เป็นคีย์ E minor ไม่อยากให้เธอร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ อ่ะผมก็จะชอบเอาเพลงของพี่โป่งนะครับมาเล่นในสไตล์ของตัวเองก็คืออย่างเพลงยอมอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะจริงๆหลายเพลงนะครับแต่แต่เอาแค่เพลงเดียวอย่าง อ่า มันเป็นคีย์ C minor ซึ่งผมไม่ถึงหรอกฮะ ผมก็เอาเปลี่ยนมาเป็นอ่า E minor นะครับก็คือทำให้มันต่ำลงไปเยอะมากเลย ไม่อยากให้เธอ ร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ เนี่ยผมก็จะได้เสียงมาประมาณนี้ซึ่งมันก็จะเป็นกลิ่นอีกอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่เราเคารพต้นฉบับไว้นะไม่ว่าเราจะเปลี่ยน คีย์เปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนสไตล์การร้องเปลี่ยนลายกีตาร์เปลี่ยนดนตรียังไงเนี่ย เมโลดี้ทำนองอันนี้เป็นสิ่งที่มันต้องเคารพกันอยู่แล้ว นะครับทุกคนนี่แหละฮะที่ อยากจะมาอธิบายให้ฟังว่า มองในแง่บวกเข้าไว้ครับเรื่องของดนตรีอย่าไปคิดว่าไม่เคารพต้นฉบับไม่เคารพอะไรคุณมีแต่ได้กับได้นะฮะ